โอ้ย นี่ฟิล์มเป็นอะไรของฟิล์มเนี่ยนี่ตั้งแต่มาแล้วนะโยกหัวไม่หยุดเลยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยหัว
เราอะตื่นเต้นยังไงล่ะโฟกัสเพราะว่าเนี่ยนะใกล้เข้าเดือนใหม่แล้วนั่นก็คือเดือนธันวาซึ่งเดือนธันวาเนี่ยเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีและเดือนของปีมีอะไรมีวันอะไร
ลอยกระทงเหรอ
วันได้โบนัสไงเราทุกคนไม่ใช่ มันเป็นวันที่จะมีเทศกาลวันคริสต์มาส วันนี้ทุกคนคุณครูเนี่ยให้เรานะมาจัดห้องในธีมวันคริสต์มาสเฮ้ย
ใช่แล้วและซึ่งวันนี้นะพวกเราก็ไปเตรียมของมาแล้วนายเตรียมมายัง
เตรียมมาแล้วซึ่งปกติวันห้องเรียนของโฟกัสทำอะไร
ฮะ
ห้องเรียนของโฟกัสอะปกติที่เขาจัดกันไง
ห้องเรียน
ก็ของเราก็จะมีแบบว่าจัดโต๊ะแล้วก็กินเลี้ยงใช่ไหมล่ะ ไม่เคยทำเลยว่างั้นเถอะมาทำมาเถอะ
เคยห้องเราก็จัด
เอาเป็นว่าครูให้เตรียมของมาดูว่าเราเตรียมอะไรบ้างอย่างแรกนี่ลูกโป่ง
ที่เป่าลม
ที่เป่าลม <laughs> ลูกโป่งเหรอ ที่สูบลมแล้วเราทำอะไรโฟกัส
มัด นาย
โอ้ยพังแล้วซึ่งเราจะเอามา
วันอะไร
นี่เอามาเป่านี่ไงเราจะมาตกแต่งห้องวันนี้มีอะไรบ้างเอามาดูกันเลย
วันนี้นะเราเนี่ยมีต้นนี้
ต้นอะไรต้นนี่เหรอ
ต้นคริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
อุ้ย
ของเรานี่นะที่เราเอามาตกแต่งห้องนะเพราะครูเขาให้เอามาคนละ20 อย่างนะทุกคนนี่ของเรามี candy มีกวางเรนเดียร์แล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็มี
เรนเดียร์
snowman มีซานต้าคลอส
ของเรานะมีนี่ลูกโป่งซานต้าคลอสกวางแล้วก็ snowman แล้วก็มีโบ3 อัน
ว้ายซานต้าคลอสเธอตัวโคตรเล็กนี่ซานต้าคลอสเราตัวใหญ่
อะไรของเราได้ตั้ง3ตัวเนี่ยมาเริ่มเลยไหมฟิล์ม
โอเค ไปเริ่มเลยทุกคนพวกเรามาเริ่มแต่งห้องเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้เราเป่าไวขึ้น
ไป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 
เฮ้ยเรามีหมวกด้วยทุกคน เฮ้
จะเสียงดังทำไม
ย โอ้โหจิงกงไตเด
มาทุกคนอันนี้เราจะกางออกมาก่อน
Jingle bell jingle bell
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยเปิดมาแล้วเราหนาวเลยอะ
อุ้ยอลังการนะของโฟกัสอะ ฮะอะไรนะ
เราว่าแต่เป่าตรงไหนในลมเอาเป่าตรงนี
เป่าตรงไหนอะ
้
นี่ของเราซานต้าคลอสตัวยังใหญ่เลยทุกคน เอ้า นี่ตรงนี้เราจะมาทำการใส่ลมเอ้ย สูบลมเข้าไป เฮ้ยเริ่มเลยนะ โอ้ยเสร็จแล้ว แล้วทำกัดเป่าตัวอะไรอะ
เราเป่าอันนี้
snowman เหรอ
snowman แล้วก็กวางเรนเดียร์แล้วก็ซานตาคลอส
โอเคไอ้ของมีเป็น layer เหรอไอ้ของมีเป็นชั้นๆเหรอ
ของเรา3ชั้นนะทุกคน
โอ้สองชั้นเลยเหรอ
นี่เสร็จแล้วอันแรกนะทุกคนเป็นแบบนี้เลยว้า
เสร็จแล้วอันแรกอย่างนั้นเหรอ
วเสร็จแล้วเสร็จแล วนายช้าฟิล์ม
โอ้ย
มาต่อไปเรามาเป่าโบกันนะทุกคน
โอ้ยได้แล้วมั้งเนี่ย
สนุกไหม
โอ้ยเราก็ได้แล้วเหมือนกันแหละนี่ทุกคนดูดิซานต้าคลอสของเรา ไปตามวางโอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่านะ นี่ เย้ ยืนได้ไหมเนี่ย นี่ไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรานะจะทำการตกแต่งห้องเนี่ยให้เต็มห้องนี้เลยทุกคนนี่มีซานต้าคลอสอยู่ตรงนี้ด้วยนะแล้วเราเนี่ยจะตั้งอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ติดโบไว้ตรงนี้นี่ตรงฟิล์มนะไอ้ตรงแฟมิลี่แก๊งนะไว้ตรงนี้นี่
นี่ฟิล์มเราว่านะเรามาช่วยกันเป่าอันนี้กันก่อนดีกว่า
ฮะ
ต้นคริสต์มาส
ใช่เหรอ
ใช่มาช่วยกันเป่ากันก่อนเอ้ยมาช่วยกันเป่านะ
โอ้ยเราทำอันนี้ขาดไปแล้ว
ของเราก็ขาดไปได้เหมือนกันไง
ใช่เหรอ อันไหน
นี่ต้นคริสต์มาสนะทุกคน
โอ้ยมันมาอลังการยังไงโฟกัสเอามาใหญ่ขนาดนี้โอ้
สวยมาก
อ๋อไม่หลายที่สุด ผมก็เอามาประกอบกัน
ใช่แล้วมาหมูเด้งหมูเด้งใช่
หมูเด้งอะไร มาได้ไงเนี่ย โห
เราต้องเริ่มเป่าทีละชั้นนะ
จัดไปเลย
เราหาที่เป่าไม่เจอนะอ๋อเจอแล้วนะแม่นะ อ้าว อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยัง ตอนนี้เราจะไม่ทำขาดนะ ทุกคนต้นคริสต์มาสห้องเรานะโฟกัสเอามาโคตรอลังการเลยดูดิ
นี
นี่เราต้อ่งเป่าหลายๆชั้นแล้วก็ทำเป็นต้นคริสต์มาสอ่ะโอ้
ใช่เราต้องเอามาประกอบมาทุกคน
อลังการอย่าง เอ้ยนี่ผมเป่าผิดด้วยทุกคนดูดิ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เดี๋ยวเราจะทำการพลิกไม่ให้รู้นะทุกคนทุกคนไม่รู้ก็ใช่ไหม
อันนี้มา เอานี่มา อันนี้มา
ทุกคนไม่รู้ใช่ไหมผมไม่ได้เป่าผิดนะโอเคไหมช่วยกัน โอเค ไปได้ไหมเนี่ยโฟกัส เฮ้ยเดี๋ยว
ครับ
เพราะถ้าเกิดผมลองพลิกมันได้ไหมมันจะแตกไหมทุกคน
ไม่แตกหรอมั้ง
โฟกัสใส่ปกติดีกว่า
ไออันนี้
เดี๋ยวผมเสี่ยงดีกว่า
อะไรก่อนอันนี้กันนะ อันนั้นจะไปท้ายสุดใช่ไหมล่ะ
มันจะมีแท่งเนี่ยแท่งดาวมาให้เลยนะ
อีกอันนึงอีกอันนึง
โฟกัสตอนแรกก็งงมันจะประกอบไงประกอบอย่างนี้โอ้ยโคตรเจ๋งนะทุกคน ดูดิ แล้วก็เอาอันที่พิมพ์ทำผิดพลาดไว้ก็คือมันพลิกกลับไม่ได้ไงทุกคนไม่ใช่เลยก็เลยกลัวมันแตกด้วย โอ้ยอันท้าย และนี่ก็คือต้นคริสต์มาสในห้องเรียนเราทุกคนใครสนใจกดในตะกร้าไว้เลยทุกคนเอาไปแต่งห้องเรียน ถ้าเจอนะ ได้ไหมนะโฟกัส
ได้แล้ว
โอ้ยโทษที และตอนนี้เราก็จัดห้องเสร็จแล้วทุกคนดูสิ ต้นคริสต์มาสสุดอลังการมีซานต้าคลอสมีขนมมีซานต้าคลอสกวางเรนเดียร์
แล้วก็มีกอเรนเดีย
มีโอ้ยมีโบมีของขวัญด้วยทุกคน
เต็มไปหมดเล
เพราะที่ต่อไปใกล้เข้าสู่เดือนเทศกาลคริสต์มาสแล้วเย้ใกล้ปีใหม่แล้วทุกคน
ย เย
เย้ไปกันฉลองกันเลยดีกว่า
้ ฉลองเหรอ
นี่ สเปรย์
เดี๋ยวฉีดได้ถูกด้านนะ ไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้นะ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะแล้วเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจัดห้องตกแต่งธีมวันคริสต์มาสเนี่ยเพื่อนๆจะจัดห้องยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year I'm sorry ทรงเก เฮ้ยลองอะไรอ่ะ We wish you a Merry Christmas นะ
เดี๋ยว
จะดูหิมะเหรอ มันช่างหนาวจังเลยนะ จริงเหมือนดาราเกาหลีเลย ฉันน่ะ แอบชอบคุณมานานแล้วคุณโกโบด้า
เฮ้ยเบี่ยวมากแม่
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน